ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
ขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะ กรอบหวานมัน น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 179 บาท สอบถามได้ที่โทร 021141177 หรือว่า Line ID ค่ะ @shopsi.store ได้เลยค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ทางด้านของโหรฟองสนานค่ะ ก็มีการชี้ประเทศถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ โชคลาภความสำเร็จ นักท่องเที่ยวเต็มเมืองค่ะ จากกรณีค่ะวันที่ 27 ตุลาคม 2564 ฟองสนาน จามอนจันทร์แม่หมอสมัครเล่นได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวระบุว่า คนทำนายล่วงหน้าจะอาภัพ เพราะพอเกาะดาวสวนกระแสคนไม่เชื่อแต่ไม่เป็นไร หลักโหรอย่าลืมหลักฐานอำนาจของดาว ผิวสัพพเคราะห์มาดหมายให้โทษแก่ลัคนาหลาย พฤหัสบดีให้คุณก็อาจคุ้มภัย ไม่งั้นจะอ่านพลาด 27 ตุลาคม 2564 หลังไล่แก้ไขปัญหาความทุกข์ทรมานจากโรคมานาน แม้โรคระบาดจะยังอ้อยอิงอยู่ถึงประมาณกลางปีหน้า แต่วันนี้ช่วงบ่ายคล้อยเริ่ม 18:45 น.วิทยาศาสตร์การแพทย์หรือพฤหัสบดีจร 5 จะเริ่มเดินหน้าแล้วสำหรับเมืองรัตนโกสินทร์อาการไข้หายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรือง ซึ่งเริ่มมาจากปลายกันยายน 2564 ที่ตัวเลขต่างๆค่อยๆดีขึ้นจากความสยองกลางสิงหาคม 2564 วันนี้หรือหลังจากนี้เล็กน้อยจะเริ่มจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้ง พฤหัสบดีจร 5 หัวหน้าเทวดาประจำเมืองเดินอยู่ในภพที่ 10 แม้มาตรฐานจะต่ำแต่เมืองได้ปัสสาวะเกณฑ์วกกลับเดินหน้าสำหรับโลกคือวาระของยารักษาหรือวัคซีนตัวใหม่รุ่นใหม่ ค่อยๆทำไปรอดมาได้เก่งจริงๆจากตักบาตรเทโวสู่ลอยกระทงนอกจากนี้ค่ะทางด้านของโหรฟองสนานก็ยังได้มีการชี้ชะตาดวงเมืองหลัง 29 มีนาคม 2565 ว่าจะมีโชคลาภความสำเร็จในบรรดาเรื่องดีร้ายที่เกิดขึ้นในเมืองได้ตลอดเวลานั้น อย่างน้อยหลังวันที่ 29 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป หยุดเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์เมืองจนกระเป๋าฉีก จะกลับมาอีกครั้งก็อีก 18 ปีข้างหน้า เมื่อหยุดเกณฑ์ร้ายไป1เกณฑ์ เมืองจะรอจังหวะให้เกณฑ์ดีทางเศรษฐกิจทำงานบ้างเช่น ตั้งแต่ 29 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป เข้าสู่ปรากฏการณ์ทางโหรจากราหูจรใหม่ คือพระราหูจร 8 ที่เดินตามเข็มนาฬิกาจะเริ่มทับลัคนาและพระอาทิตย์ดวงเดิมดวงเมือง ที่สถิตที่ราศีเมษเป็นเวลา 18 เดือนจนถึง 18 ตุลาคม 2566 ปรากฏการณ์นี้จริงอยู่จะเริ่มนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเมือง เพียงแต่จะเป็นช่วงไหนเท่านั้น วงเล็บรอฟังรายละเอียด แต่ส่วนทางเศรษฐกิจนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายขนาดไหน พระราหูก็มาจากภพที่ 11 ลาภะอันหมายถึงโชคลาภความสำเร็จ โดยรวมมิตรสหายรายได้พิเศษของเมือง ราศีกุมที่เห็นดินแดนภพที่ 11 ของเมืองพระราหู ราศีกุมที่เห็นดินแดนภพที่ 11 ของเมืองพระราหูเป็นเจ้าบ้าน ฉะนั้นหลังจากเมืองได้ผ่านการค้นทรัพย์แสนสาหัสแล้ว อย่างน้อยโชคลาภความสำเร็จโดยรวมก็จะเข้ามาในเมือง จึงคาดว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศจะกลับมาเต็มเมือง เพื่อนๆของเมืองกลับมา มีการเก็งกำไรสนั่นหวั่นไหวทั้งตลาดหุ้นและอื่นๆ เช่นธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้า เช่นรถไฟฟ้า ทองคำ ค่าเงิน ยา ขนส่งทางอากาศ พระราหูจร 8 คือเจ้าของความเสี่ยงทับพระอาทิตย์ดวงเดิม ตัวแทนจิตใจและภพที่ 5 ดวงปุตตะของเมือง
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ